สวัสดีครับมาพบกับช่องดิฉันนรัตถพล เกื้อเม่งวันนี้มาครับเอาชีวิตรอด อี พี ที่ สี่สิบสี่ไหม น่าจะใช่ นี่นะครับ อ่ะ เราก็ไปขุดเหล็กมาตั้งแต่ว่าเราไม่ได้ทำคลิปนะเพราะว่าทำการบ้านแล้วถ้าว่า ทำการบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมมาทำคลิปจะทำคลิปอะไรอ่ะต้องทำงานอย่างอื่นก็เลยอ่าเช้า หรือว่าวันนี้เรา วันนี้เราไปบ้านเพื่อนนะครับ เออเพื่อนว่าพักเหนื่อยก่อน เออ นะ โอเคคุณน้องหมาหวัดดี นี่นะครับเห็นไหมมันดีมากเลยเห็นไหมเหมือนในคอมอะไรอะไรดูไม่รู้เห็นไหม ดูสิ เอฟเฟกต์ดาบมันต้องหายสิแล้วมาอยู่ที่มือเรา ไม่มือก็ขวานะครับ อาถ้าที่อื่นนะครับมันก็จะเร็วหน่อยเออเห็นไหม เราจะมาเผาเหล็กอันนี้เรา อ่าไปขุดมาเพิ่มนะครับ นะ เราก็มีแล้วนะครับแร่นะครับแร่อยู่ตรงนี้เลย นี่เราก็เผาตั้งไว้แล้วไม่โกงนะครับจะไปโกง ถ้าผมโกงอันดับแรกผมโกงเพชรไว้ก่อนนะเออแต่นี่ไม่ได้โกงเลย โอเค เข้าสู่นี่นอกระบบโต๊ะ enchant แบบใหม่นี่ผมก็ตกแต่งไปเรียบร้อยอ่า นี่ไง ใครจะมาเอ็นเอชง enchant อะไรก็ได้ ตามใจคุณ นะ เออ นี่คือสิ่งที่ดีมากผู้ชม ก็ต้นไม้เราไม่ได้ตัด เราต้องให้เพื่อนเรามาเล่นแมปเราด้วย ไม่รู้อะแต่ว่าเราเล่นแมปเพื่อนนะ เออ เล่นแมปเพื่อนเพราะว่าของ เดี๋ยวให้เพื่อนปรับไอ้นู้ด้วยให้เพื่อนปรับให้ถ้ำใหญ่แต่ของผมอ่ะ ปรับ ปรับหรือว่าไม่ปรับอ่ะผู้ชม ผมก็ สงสัยเหมือนกัน อยากจะขายให้คุณลุงพี่ตูบ้างอ้อยนี่ อ้อยเยอะมาก อืม เราจะมาทำอะไรดี อ่ะเราทำดาบอันนี้ดีกว่าดาบเพชร ดาบเพชรหรือขวานเพชรดี เอาอะไรดีอ่ะ เอาขวานนะ ขวานหรือดาบดี ถ้าเอาขวานนี่ก็ ดาบสองขวานสาม เอาดาบดีกว่านะเพราะว่าดาบมันประหยัดเสียงรถขอไปด้วยนะครับ อะไรอะเราก็เริ่มพัฒนาตัวเองมาเรียบร้อย ดาบแค่ต้องการแค่อันเดียวนะครับผู้ชม แล้วก็อันนี้เพชรสองอันผมต้องเสียไปนะครับผู้ชมชมไป ตัวน้องชายตื้อตื้อดื้อ เราจะพร้อมครับแล้วเด้อ มาแล้วมาตื้อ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  แต่ว่า เรา แต่ว่าเรา อ่ามีแค่เลเวลประมาณนี้ ซึ่งถ้า enchant ก็ได้จากอ่าสิบเอ็ดหรอ มันแรงบอกเราต้องไปหาเลเวลเพิ่ม เอาดาบเหล็กไปด้วย เราอย่าให้ดาบเพชรเราเสียไปก่อนนะ ไหนมาแซ่ ไหนอะ เราไม่เห็นอะไรวะที่เราต้องการอุปกรณ์นี่นะ นี่นะดาบเหล็ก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 มาจ้า ทำไมอะน้องหมานอนเหรอ เออใช่มันมืดแล้วน้องหมาเราก็ต้องนอนสิ นอน ฝนก็ตกด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่ จี จี ดับเบิลยู เลยถ้าผมไปนี่นะ น้องหมาไม่เตือนผมตายเลย ถ้าฝนไม่แรงแปลว่าแหลกนะครับแต่ว่านี่ไม่แหลก ผมแหลกไอ้พวกตรงนู้นเลยนะครับที่แหลกไว้นะครับจุดแหลกนะครับ เจอเหมืองใหญ่แล้วไปสร้างบ้านอ่ะอยู่บ้านตรงนั้นเลยแล้วต้องทำจางกับบ้านตรงนี้ด้วยเอ้า อามาโยตูดอะไรตรงนี้ มาโยตูดทำไม ไหนอ่ะ ก็วิ่งเฉยเลยขนาดผมตีตูดเบน วิ่งไปเฉย เออสงสัยเหมือนกันว่าตัวอะไร อ่าเดี๋ยวเราลงวิ่งเอานี่ ตารีบ ประมาณเลเวลเท่าไหร่อ่ะสี่สิบกว่าเนาะเออเออเออเฮ้ยยี่สิบเท่าไหร่แล้วไม่รู้ คอมอน เฮ้ย อ่า ได้ยินเสียงแล้ว เราก็ไม่ต้องเผานะครับ จี จี ดับเบิลยู ถ้ามันพังแล้วก็เราไป ครับอีก เอ็ก เอส ใหม่แล้วก็ไปเรียนวิวเพ่งเพ่งเพ่งเป็นอะไรที่ จี จี เราก็กูตามจุดกว้างเพิ่มนะ เพราะมันไม่กว้างเลย นี่เห็นไหม เป็นอะไรที่จีจีมาก ขุดอะไรก็ได้บล็อกนั้นมานะ เออ สงสัยอยู่เหมือนกัน มาแค่ตัวเดียวโอ้โหไม่ต้องมาก็ได้ ตัวเดียวประมาณเลเวลมาสักนิดนึง เนี่ยมาสามหยด แต่เราต้องการเป็นเปอร์เซ็นต์เลยแล้วหลายเปอร์เซ็นต์ด้วย อ่าก็ต้องรอนะครับเดี๋ยวขอไปเอาอ่าเดี๋ยวขอขอโอเคนะก็ไม่ต้องตัดคลิปก็ได้เดี๋ยวผู้ชมว่าไปเอามาอีก มันจำเป็นนะเพราะว่ามันนานเกินอ่ะเผื่อบางทีผมจะพูดกับใครก็ได้นะ เออ ผมไม่นานว่า นี่ไงมาแล้ว ประมาณ โอ้จะจะพังนะนะนาย ไม่เป็นไรเหล็กเรามีเยอะแล้ว เยอะไม่มาก ไหนไหน ทำไมตาหนูผมมันเป็นแบบนี้อ่ะตีพอเข้าออกแมปแล้วมันแบบเนี้ย เห็นไหมเราก็กระพึ่งมาใหม่ ธนูวิเศษหรือไม่เราไม่รู้เหมือนกัน เพราะเราใช้ไปหลายรอบแล้ว กลับมาเข้าแมปใหม่มันก็เป็นแบบใหม่ อืม นี่เราก็หลบ เราต้องการเลเวลนะนาย ธนูมาไม่มาก็แล้วแต่แต่ฉันต้องการเลเวล วิธีการ เอฟเฟกต์ดาบแบบเนียนๆในในโทรศัพท์เราเห็นไหมแล้วดาบไม่ลงพื้นในในกลมลง วิธีนี้คือ เออ เห็นไหม แต่เราต้องรีบทำเร็วๆ เห็นไหมโอ้เนียนมากคือกดดาบกดตีนึง แล้วก็กดในนี้อ่าด่วนเร็ว นะถ้าเราไปทำที่บ้านคือว่าเหล็กทำไม่ได้ เป็นจุดเหล็กเหล็กมาก สัตว์เราก็ต้องเอาใจเล็กนิดนึงก็พอนะแต่ว่ามันจะศูนย์ ไม่รู้จะทำไงดีอ่าเดี๋ยวเรามาวางท็อตตรงนี้เลยอ่า เข้ามากันเอา โอ้ยขอปั๊มเลเวลก็ได้นะอืม ระวังโอ้โหตีตั้งนานมากก็เลยตีเพิ่มนะครับ ธนูไม่ค่อยมาเลยนะครับ นะรู้สึกที่มาก็ประมาณเท่านี้นะครับ อ่า ผมอยากให้มีของว่างด้วยนะครับเผื่อเวลาเราตีไฟดับแบบนี้มันก็สนุกดี ไหม อ่า เลเวลประมาณนี้ผมว่าได้นะแต่ว่าโอ้โหธนูกว่าจะมาเพราะว่าผมไม่ได้ไปคลิกที่ตัวมันไงอ่า ขอเก็บหน่อยนะจ๊ะ ไหนล่ะเอาแล้วไปแลกกับหมูทำไม แน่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  อ่ะ เอาไปสิ เอาสินาย ฉันจะเอาไป enchant อืม เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับการ enchant เจ้าเพชรอ่าดาบเพชร ใช่ มันจะแรงต่อต้านมาก ถ้าเป็นหมดนะ คือผู้ชมจะว่าโกงโกง โกงตัวนี้ได้ไหม ได้ ยา ยาวิ่งสิครับรออะไร วิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คุณนายจอด นี่ผมพาคุณนายจอดมานะครับ Come on โอ้ ตีไหวมาก อ่ามันก็ไม่โกรธผมแล้วตั้งแต่มันตบผมหนึ่งทีนะครับ ดาดาดานายโกเลม เดี๋ยวจะทำอะไรให้นายดู เอออยากขึ้นมา <laughs> นายไม่มีวันรอโอตอรอด นายตายสิ เขาบอกว่าเอฟเฟกต์ดาบมันโกงนะแต่ก็เอาไปใช้ในชีวิตรอดแล้วมันจะโกงตรงไหนล่ะผู้ชม ใช่ใช่เลย เราได้เหล็กมาประมาณนี้เออ สำหรับเด็กๆที่ว่าประมาณเก้าหรือแปดขวบอยากได้เกม Minecraft โหลดไม่เป็น แนะนำ แนะนำได้นะถ้าว่าไม่มีโควิดนี่ผมให้เพื่อนผมโหลดเลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ ใครอยากได้เกม Minecraft มีนะ เด็กอยากได้เกม Minecraft อ่ะน้องๆอ่ะ น้องๆก็ดูตาม YouTube ของเขาก็ได้ที่ผมเห็นไหมจะไปโหลดมาเองด้วย มีเพื่อนช่วยด้วย อ่า จี จี ครับ หรือจะ จี จี ก็เรามาเก็บเหล็กกัน แล้วไหนอันนี้ล่ะ นี่ไง ห้าสิบหกจะลดไปเท่าไหร่เลเวลยี่สิบสามแต่มันต้องการเท่าไหร่ ผมจัดใหม่ ขอดาบ เออ ยี่สิบสี่ อีกเลเวลเดียว หมดเวลาแล้วเธอคง ไปเอาไหม โอเคเราก็ไปเอามาแล้วนะครับมาเราไปเอามาจากฟาร์มเดิมนะครับถ้าไม่มีฟาร์มเดิมก็ดาบก็ไม่ได้ enchant มา ลองลุ้นโอเค ชัดไปนะ ดาบแรงหรือเปล่า อ่า ตูตูอ้าว สงสัยน่าจะเสียงอะไรสักบางอย่าง ผมว่านะน่าจะเสียงแบงตด ใช่นี่คือเสียงเอ็กโคแบบชั่วคราวใครได้ยินต้องขออภัยด้วยคือแบ่งอื้อแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะเออ เสียงเอ็กโคโอเค แล้วเราจะทำไงดีอ่ะ ใช่ ผู้ชมนะครับกรุณากดไลค์ด้วยนะครับอ่านี่คือการลงชาร์จกี่นาทีโอ้ตายสิบสองเองแต่ผมเล่นกับเพื่อนแล้วมันสี่สิบกว่าน่าจะนานงุมเลย สี่ สี่สิบสองนาทีนะครับผมว่านะ ตีเก้าพอดีเลยผมจะไปบ้านเพื่อนแล้วก็ ว้าวขอหมดหน่อยนะ เพื่อนบอกว่า จัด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 พอดีเราอ่ะมันลงเป็นนะคะ เออเพื่อนผมลงหมดเป็นด้วยนะครับเพื่อนผมนี้ มหัศจรรย์มาก ลงหมดไมค์ครับ แต่ผมลงไม่เป็น เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรผมได้ฉากเขียวมาอย่างฟรีเลยนะครับผู้ชม พูดผมทำให้เพราะผมมาดูในวิดีโอแป๊บเดียวโอ้โหเต็มบืดเลย ขอลิงก์มา อะไรต่างๆนานาดึงคลิปจาก YouTube ไม่แม้แต่ช่องผมยังดึงเอาไปทำอีกแต่ผมอนุญาตเพราะโป๊เป็นมหัศจรรย์ แต่ว่าทำไมก็ไม่ทำคลิป เพราะทำการบ้าน นะแล้วผมมารีบทำก็เลยได้ทำคลิป ทำเพื่อ YouTube ด้วยนะครับการบ้านนะ ไม่ใช่ว่าเราทำ YouTube เลยจนว่าลืมทำการบ้าน นี่ถ้าโรงเรียนเปิดนะครับไม่รู้ ติดหรือร้ายดีนะครับผม น่าจะปิดช่องเลยนะครับ เพราะว่าผมไปโรงเรียนเร็วนะครับนั่งรถแล้วก็กลับมาประมาณตีสี่นะครับไม่แน่นอนเลยนะครับผู้ชมก็ขอปลุกเข้า แล้วเราไปดูจุดบั๊กกันอ่านี่ไงจุดบั๊กของเรา โอ้โห โอ้โหจุดบั๊กจุดบั๊กแบบใหม่ใครเข้ามาโทรศัพท์สเปคต่ำมันเครื่องเก่าของผม มีสิทธิ์ระเบิดแน่ วันนั้นที่ผมอ่าวันที่ว่าผมไปบ้านเพื่อนเมื่อวานนะ น่าจะเป็นเมื่อวานนะเอ้ยไม่ใช่อ่ะ เมื่อวานเสือ ไปเล่นกับเพื่อน แล้วดีที่โทรศัพท์ผมแรงแรงขนาดไหน เพื่อนว้าพาไปสุดโลกแล้วตั้งระเบิด ที เอ็น ที จุด โอ้โห ระเบิดจัดหนักเลยนะครับผู้ชมเราลองไปใช้ด่านนี้ดู ถ้าเราจะใช้กับอะไรดีเนาะโอ้โห พระเจ้าจอร์จเพื่อนผมปรับให้แล้ว น่าจะไม่ระเบิด อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายว้าย ระเบิดหรือไม่ ตีให้ตายเลยดีกว่าเนาะ ไม่ต้องลีลา เพราะว่าเพื่อนผมปรับให้แล้ว โอเคก็คลิปนี้ขอลาก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ช่องผมคือช่องชูปลูจุด
Device is connected successfully.
ช่องเด็กชายนายรัตพลก็แม่งอ้าวอ้าว